เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มารีวิวแล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็จะพามาดูนะครับว่าไอ้ลุงขายพลุเนี่ยมันจะเกิดตอนไหนนะครับแล้วมันจะอยู่กี่นาทีนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองมั่วๆนะครับคือผมอ้างอิงมาจากเว็บหนึ่งนะครับเป็นเว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่มีชื่อว่า All Star Fandom นะครับ .com นี่เว็บนี้เลยนะครับก็ใครที่อยากดูข้อมูลเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ในเว็บนี้นะครับเขาก็จะบอกข้อมูลนะครับแล้วก็ ประวัติเกี่ยวกับตัวลุงขายพลุคนนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นข้อความแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปลไทยให้ดูนะ นี่นะครับมันก็จะบอกข้อมูลแบบทุกอย่างเลยนะครับว่า ไอตัวลุงเนี่ยมันชื่ออะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับแลกโทเค็นยังไง มีอะไรให้แลกบ้างนะครับมันก็จะขึ้นบอกเลยอย่างแพ็ก summer เนี่ยได้อะไรมันก็จะขึ้นบอกเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่ประเด็นหลักนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คือมันจะบอกนะครับว่าไอ้ลุงเนี่ยมันเกิดตอนไหนนะครับนี่ก็คือตรงนี้เลย นี่นะครับ เขาใช้เวลา 50-60 นาทีในการวางไข่อันนี้คือมันแปลมาค่อนข้างที่จะมั่วนะครับก็คือไอการวางไข่นี่ก็คือการเกิดนั่นแหละการ spawn นะครับก็คือใช้เวลา 50-60 นาทีในการ spawn นะครับก็เวลาที่นับเนี่ยก็น่าจะการที่แบบคนแรกที่เข้าเซิร์ฟนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ลองจริงๆนะครับว่าแบบมันจะเวลาประมาณนี้จริงหรือเปล่านะแต่ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟวีผมเนี่ยผมก็ลองมาดูนะมันก็เวลาแบบนานๆอยู่นะครับก็อยู่ประมาณช่วงประมาณนี้แหละผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะถูกนะแต่เว็บนี้นะครับข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะถูกจริงๆนะอันนี้น่าจะมีคนมาทดสอบแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จะถูกจริงๆหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็พูดไม่ได้แบบ 100% นะครับว่าแบบมันจะตามนี้จริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับนี่อันนี้เลย และเขาจะออกเกมใน 10-15 นาทีนะครับอันนี้ผมเคยลองมาแล้วว่าลุงมันจะอยู่ประมาณนี้จริงๆครับแต่เวลาเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อนจริงๆนะครับนี่ตามที่เขาเขียนเลย เวลามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้คือแบบมันไม่ได้ตายตัวจริงๆนะว่าแบบอยู่5นาทีอยู่10นาทีนะครับคือมันก็แล้วแต่เซิร์ฟด้วยแล้วแต่ครั้งด้วยว่ามันจะคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่นะครับบางเซิร์ฟเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ11นาทีนะครับแล้วก็หายบางเซิร์ฟก็อาจจะ12 13อะไรประมาณนี้นะครับผมไปลองนับเวลาดูแล้วแหละว่ามันไม่เท่ากันเลยนะครับแต่ก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้บางทีก็อาจจะมี late ไปถึง20บ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับมันก็จะอยู่ใกล้ๆประมาณนี้แหละครับประมาณ10-15ประมาณนี้ก็ไม่ได้คลาดเคลื่อนอะไรบ้างนะครับข้อมูลนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการเกิดของตัวลุงขายพลุนะครับผมก็ใครที่อยากเข้ามาดูในเว็บนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็มาดูกันได้นะครับคือถ้ามีใครเนี่ยที่เคยทดสอบระยะเวลาในการเกิดของลุงนะครับก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับคือผมไม่ได้ลองนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะนานเกินผมเลยแบบไม่ได้ลองนะครับผมลองแค่ ระยะเวลาที่มันอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่มีข้อมูลนะครับก็สามารถที่จะบอกแชร์ในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ไปเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย